ไปดูเรื่องของความสามัคคี และธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม เรื่องของพระเจ้าชาติศัตรูที่จะ <coughs> ยกทัพมา ทำลายเจ้าวัชชี <coughs> แล้วก็ส่ง ทูตมา ถามพระศาสดา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ ใกล้ พระนครราชคฤห์ ก็โดยสมัยนั้นแล พระเจ้าแผ่นดินมคธ พระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร <coughs> ทรงพระประสงค์จะยาตราทัพไปย่ำยีชาววัชชี ท้าวเธอจึงตรัสอย่างนี้ว่าเราจักตัดเจ้าวัชชีผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก อย่างนี้อย่างนี้ให้ขาดสูญ <coughs> ให้พินาศให้ถึงความย่อยยับดับสูญ ครั้งนั้นแลพระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร จึงตรัสเรียกวัสกลพราหมณ์มหามาตย์ของแคว้นมคธมาปรึกษาว่า ดูก่อนท่านพราหมณ์ เชิญเท่าเชิญท่านเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ จงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงเกล้า ตามคำสั่งของเรา จงทูลถามถึงความเป็นผู้มีพระอาพาธน้อยมีพระโรคเบาบาง กระปี้กระเป๋า ทรงมีกำลัง ความอยู่สำราญว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเจ้าแผ่นดินมคธ พระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ทรงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงเกล้า ทรงทูลถามถึงความ เป็นผู้มีพระอาพาธน้อย มีพระโรคเบาบางกระปี้กระเป๋า ทรงมีกำลัง ความอยู่สำราญ และจงกราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ทรงพระประสงค์จะยาตราทัพ ไปย่ำยีชาววัชชี ท้าวเธอตรัสอย่างนี้ว่า เราจักตัดเจ้าวัชชีผู้มีฤทธิ์ มีอานุภาพมากอย่างนี้อย่างนี้ให้ขาดสูญให้พินาศ ให้ย่อยยับดับสูญดังนี้ ท่านจงสำเนียกพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์นั้นไว้ให้ดีแล้วมาบอกแก่เรา พระตถาคตเจ้าทั้งหลายจะไม่ตรัสพระดำรัสที่คลาดเคลื่อนจากความจริงเลย วัสกลพามหามาตย์แห่งแคว้นมคธ รับพระราชโองการพระเจ้าแผ่นดินมคธ พระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ทรงถวายบังคมพระบาทของพระโคดมผู้เจริญด้วยเสียงเกล้า ทรงกราบทูลถามถึงความเป็นผู้มีพระอาพาธน้อย มีพระโรคเบาบางกระปี้กระเป๋า ทรงมีกำลังความอยู่สำราญข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระเจ้าแผ่นดินมคธทรงพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ทรงมีพระประสงค์จะยาตราทัพไปย่ำยีชาววัชชี ท้าวเธอตรัสอย่างนี้ว่า จักตัดเจ้าวัชชีผู้มีฤทธิ์ มีอานุภาพมากอย่างนี้อย่างนี้ ให้ขาดสูญให้พินาศให้ถึงความย่อยยับดับสูญ ก็สมัยนั้นแลท่านพระอานนท์ยืนถวายงานพัดพระผู้มีพระภาค อยู่ณเบื้อง พระปริสดาง ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสถามท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธอได้สดับมาแล้วดังนี้หรือว่า ชาววัชชีหมั่นประชุมกันหนึ่งนิด พระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชีหมั่นประชุมกันหนึ่งนิดพระเจ้าข้า ไม่ตอบวัสกลพราหมณ์เห็นไหม แต่หันมาคุยกับพระอานนท์แทน วัสกลพราหมณ์ถาม นะ นำ คำของ กษัตริย์มานะพระเจ้าชาติศัตรูมามาถามนะ แต่พอถามเสร็จโอ้โหถามเรื่องการรบทัพจับศึกใช่ไหม ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ห้ามภิกขุไม่ให้พูดใช่ไหมตัวพระองค์เองก็ ก็ต้องไม่ไม่นำตรงนั้นนะไม่ชี้นำว่าใครจะชนะใครจะแพ้อะไรอย่างนี้ นะ ดังนั้นพระศาสดาก็เลยหันมาคุยกับพระอานนท์แทน นะ แล้วก็คุยว่าอ่าเนี่ยเจ้าวัชชีเนี่ยยังทำอย่างนี้กันอยู่ไหมอ่าไล่ถามทีละข้อ อ่าข้อแรกก็ยังประชุมกันเนืองนิดอยู่ไหม พระอานนท์ก็บอกว่าประชุมกันเนืองนิด พระศาสดาบอกว่าดูก่อนอานนท์พวกเจ้าวัชชีจักประชุมกันเนืองนิดเพียงใดชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอน ไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นดูก่อนอานนท์ เธอสดับมาแล้วดังนี้หรือว่า ชาววัชชีเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจที่ควรทำ พระอานนท์ตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่า ชาววัชชีเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจ ที่ควรทำพระเจ้าข้าเห็นนะ ประชุมบ่อยๆไม่พอนะ ต้องพร้อมเพรียงกันเข้าประชุม เข้าอย่างเดียวไม่พอเลิกก็ต้องเลิกพร้อม เห็นนะไม่ง่ายเห็นนะ อืม แล้วมีกิจที่ควรทำก็ต้องช่วยกันทำ เนี่ยในกิจข้อวัดของสงฆ์เราก็ ก็ ก๊อปปี้อันนี้มาเลยเรียนแบบอันนี้ นะ เราก็ประชุมกันหนึ่งนิดประชุมกันทุกวัน นะ แล้วก็ เวลาประชุมก็เริ่มพร้อมกัน เลิกพร้อมกันนะ อย่างการทำกิจข้อวัด การขบฉันนะ การทำกิจข้อวัดเราก็จะเริ่มพร้อม แล้วก็เลิกพร้อม นะอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์ เมื่อชาววัชชี เมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจที่ควรทำเพียงใด ชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลย เพียงนั้น ดูก่อนอานนท์เธอได้สดับมาแล้วดังนี้หรือว่า ชาววัชชีไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บัญญัติ ไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติแล้ว ประพฤติมั่นอยู่ในธรรมะของชาววัชชีตามที่ได้บัญญัติไว้ในครั้งก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชีไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บัญญัติ ไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว ประพฤติมั่นอยู่ในธรรมะของชาววัชชี ตามที่ได้บัญญัติไว้ในครั้งก่อนๆพระเจ้าข้า คือสิ่งใดที่ทำมาดีแล้วประเทศชาติเป็นปึกแผ่นแล้วเนี่ยก็ไม่ไป เปลี่ยนแปลงไม่ไปเพิกถอนอะไร นะ ดูก่อนอานนท์ ชาววัชชีไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักประพฤติมั่นอยู่ในธรรมะของชาววัชชีตามที่บัญญัติไว้ในครั้งก่อนๆเพียงใด ชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้น ดูก่อนอานนท์เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่า ชาววัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชา ชาววัชชีผู้ใหญ่ และย่อมสำคัญถ้อยคำ แห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำอันตนพึงเชื่อฟัง พระองค์ก็สอนให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ นะ ผู้ที่ผ่านราตรีมานาน ต้องสักการะต้องเคารพนับถือบูชา ชาววัชชีผู้ใหญ่ และประเด็นที่สองคือสำคัญถ้อยคำแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำที่ควรเชื่อฟัง เหมือนพ่อแม่ของเราเนี่ยเราก็ควรเคารพ แล้วก็แค่เคารพไม่พอก็ควรจะเชื่อฟังถ้อยคำคำสอนของท่านด้วย นะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชา ชาววัชชีผู้ใหญ่และย่อมสำคัญถ้อยคำ แห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำอันตนพึงเชื่อฟังพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ชาววัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชา ชาววัชชีผู้ใหญ่และจักสำคัญถ้อยคำแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำอันตนพึงเชื่อฟังเพียงใด ชาววัชชีหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลย เพียงนั้น ดูก่อนอานนท์เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่า ชาววัชชีไม่ข่มขืนบังคับปกครองหญิงในสกุล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่า ชาววัชชีไม่ข่มขืนบังคับปกครองหญิงในสกุลพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ชาววัชชีไม่ข่มขืนบังคับปกครองหญิงในสกุลเพียงใด ชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้น ดูก่อนอานนท์เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่า ชาววัชชียังคงสักการะเคารพนับถือบูชา เจติยะเจติยสถานของชาววัชชี ทั้งภายในภายนอก และไม่ลบล้างพลีกรรม อันชอบธรรมซึ่งเคยให้ เคยทำแก่เจติยสถานเหล่านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชียังคงสักการะเคารพนับถือบูชา เจติยสถานของชาววัชชีทั้งภายในและภายนอก และไม่ลบล้างพลีกรรมอันชอบธรรม ซึ่งเคยให้เคยทำแก่เจติยสถานเหล่านั้น ดูก่อนอานนท์ชาววัชชีจักสักการะเคารพนับถือบูชาเจติยสถานของชาววัชชี ทั้งภายในภายนอกและจักไม่ลบล้างพลีกรรม อันชอบธรรมซึ่งเคยให้เคยทำแก่เจติยสถานเหล่านั้นเพียงใด ชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้น ดูก่อนอานนท์เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่า ชาววัชชีย่อมถวายความอารักขาความคุ้มครองป้องกัน อันชอบธรรม ในพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นอย่างดีด้วยหวังว่าไฉนพระอรหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มา พึงมาสู่แว่นแคว้นและที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุข ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชีจักถวายความอารักขาความคุ้มครองป้องกัน อันชอบธรรมในพระอรหันต์ทั้งหลาย เป็นอย่างดีด้วยหวังว่าไฉนพระอรหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มา พึงมาสู่แว่นแคว้นและที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุขพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ ชาววัชชีถวายความอารักขาคุ้มครองป้องกันอันชอบธรรม ในพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นอย่างดีด้วยหวังว่าไฉนพระอรหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มาจงมาสู่แว่นแคว้นที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุข เพียงใด ชาววัชชี พึงหวังความเจริญได้แน่นอน ไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้น ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัส กะวัสกลพราหมณ์มหามาตย์แห่งแคว้นมคธว่า ดูก่อนพราหมณ์ สมัยหนึ่งเราอยู่ณสารันทะเจดีย์ใกล้พระนครเวสาลีณที่นั้น เราได้แสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้แก่เจ้าวัชชีว่า ดูก่อนพราหมณ์ อปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้จักตั้งอยู่ดี จักตั้งอยู่ในชาววัชชีและชาววัชชีจักปรากฏอยู่ในอปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้เพียงใด ชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้น วัสกลวัสกลพราหมณ์ทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ชาววัชชีประกอบด้วยอปริหานิยธรรมแม้แต่ละอย่าง ก็พึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลย จะกล่าวยายถึงชาววัชชีผู้ประกอบด้วยอปริหานิยธรรมเจ็ดประการเล่า ก็คือบอกแค่ทำข้อเดียวก็เจริญ นะหาความเสื่อมไม่ได้แล้วจะป่วยกล่าวไปยายถึงเจ็ดข้อ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอันหนึ่งเจ้าวัชชีอันพระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ไม่พึงทำการต่อยุทธด้วยได้ ลบไม่ได้แน่นอน นะ เว้นเสียจาก เว้นเสียจากอะไร การเกลี้ยกล่อมเว้นเสียจากการยุยงให้แตกกัน ดังนั้นเขาก็ รู้แล้วว่าเขาตีวัชชีไม่ได้แน่ นะ ก็ต้องวางแผนยุยงให้แตกกัน จะเหมือนเอ่อที่พระศาสดาตรัสเรื่องของสงฆ์ที่สงฆ์ที่ไม่ดีเนี่ยจะพยายามยุยงสงฆ์ที่ดีให้แตกกัน อืม เพื่อ ว่าเมื่อสงฆ์ที่ดีแตกกันแล้วเนี่ยตัวเองก็จะอยู่เป็นสุข อืมก็จะไม่มีเวลามาแบบว่า <laughs> วุ่นวายกับตัวเองเพราะมันแตกกันอยู่ อ่ามันทะเลาะกันอยู่ อ่าพวกสงฆ์ไม่ดีก็สบาย ดังนั้นสงฆ์ไม่ดีก็จะพยายามยุให้แตกกัน นะ ดังนั้นคำยุยงให้แตกกันเนี่ยพระองค์บอกว่า เจริญมากทำมากเนี่ยเป็นไปเพื่อ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะ เพราะในที่สุดของการแตกร้าวกันเนี่ยมันก็นำไปสู่ การทำลายล้าง การเบียดเบียนการ ฆ่ากันนะการประหารกันด้วย ฝ่ามือท่อนไม้ นะ ศาสตราอาวุธ มันจะเข้มข้นทวีคูณขึ้นไปเรื่อย คำยุยงให้แตกกันก็เป็นลักษณะอย่างไร นำความฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายโน้น ให้แตกกัน นำความฝ่ายโน้นมาบอกฝ่ายนี้ให้แตกกัน มีความชื่นบานในความแตกกัน พวกนี้เห็นเขาแตกกันแล้วไม่ชื่นใจนะ นะ ไม่ยังความสามัคคีพร้อมเพรียงกันให้เกิดขึ้น นะ เป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์ผู้มีกิจมากมี กรณีมาก ขอกราบลาไปณบัดนี้ นะ ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะ กถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ